ลามอะลัยกุมครับ คลิปนี้ผมพาทุกคนมาเดินที่ตลาดเราะมะฎอนมิทติ้งมอลล์บางอ้อนะครับไปเข้าไปดูข้างในกันว่ามีเมนูอะไรตามมานี่ครับอันนี้ร้านขนมจีนน้ำยามันปูนะชุดละหกสิบบาทน้ำข้นๆเลย นี่ใครอยากหาร้านพิซซ่าแบบทำสดๆตรงนี้เลยนะครับก็มีเหมือนกันเนื้อสวรรค์เนื้อฝอยนะนี่ อันนั้นต้มแซ่บ นี่ต้มแซ่บร้อนๆเลยนี่ร้านข้าวยำนะเขาจัดเป็นกล่องให้แบบนี้เลยร้านไส้กรอกเยอรมันนะครับแต่ว่าคนทำเป็นคนไทยนะนี่กำลังทำอยู่เลย สลามอะลัยกุมครับบาง ชุดละเท่าไหร่ครับ
แปดสิบเก้าบาทครับ
แปดสิบเก้าบาทนะมาลองได้เป็นชาอินเดียนมสดวุ้นชาไทยนมสดสี่สิบบาทอันนี้เป็นลูกชุบสิบสองลูกสามสิบห้าบาทหากินยากแล้วนะลูกชุบนะลาซานญ่านะลาซานญ่าเนื้อผักโขมอบชีสแฮมเห็ดเพนเนเพนเน่แฮมชีสก็มีนะใครหาเป็นกับข้าวก็มีเหมือนกันนะครับลาบทอดหอมมากเลยนะร้านกับข้าวอีกร้านหนึ่งนะ โอ้มีแบบผัดแบบต้มมีหมดเลยร้านไส้กรอกอีสานแหนมปลาแหนมไก่แหนมเนื้อมีหมดเลยร้านขนมชั้นหอมๆสีเขียวสีชมพู ร้านชาอีกร้านหนึ่งนะขวดใหญ่มากขวดละยี่สิบบาทเองมัตตบะไส้กล้วยโรตีไส้นมนี่มัสมั่นไก่กินกับขนมปังกับโรตีหรือกินกับข้าวก็ได้เลยนะนี่ร้านน้ำลำไย โอ้ลูกเบ้อเริ่มเลยนะครับ ร้านข้าวมันไก่อีกร้านหนึ่ง นี่
กินโอดจ้ะ โทษนะคะ
อ๋อนี่เป็นไก่ต้มไก่ทอดมีหมดเลยนะครับข้าวเหนียวไก่ทอดร้อนๆเลยนะครับ
หกสิบห้าบาท
ข้าวมะเขือเปรี้ยวเนื้อนะครับซึ่งที่ร้านเนี่ยเขามีเป็นเนื้อเป็นไก่เลยหากินยากแล้วนะ นี่ของโต๊ะราคาเดิมไหมเนี่ย
ราคาเดิมอยู่จ้า
ราคาเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
โต๊ะขายถูกมากนะ อย่างนี้ก็คือชุดละสามกลุ่ม ห้าสิบบาทนะโต๊ะนะ นี่บรรยากาศตลาดนะ น่าเดินมากเลยชิวๆนะครับโอเคครับเอาเป็นว่าใครหาของร้านสินอดมาได้เลยนะครับมิทติ้งมอลล์บางอ้อตลาดเราะมะฎอนของคาวของหวานของทานเล่นเพียบเลยแล้วก็ตลาดเนี่ยเขาเปิดตั้งแต่สี่โมงจนถึงมักริบใครมาย่านนี้หรือว่าแวะมาหาของได้เลยนะกับข้าวก็มีเพียบเลยมาเดิน